กราบสบายดีพี่น้องชาวลาวและชาวไทยทุกคนเนาะมื้อนี้อยู่กับช่อง FANTAR Channel ตอนนี้ค่อยโคตรหัวฮ้อนเลยทุกคน ค่อยสั่งกล่องสุ่มแล้วบ่ได้ตามรูปปกทุกคน ค่อยจะขึ้นภาพให้ทุกคนมึงเนาะเนาะ สิ่งที่เราสั่งมาแล้วมันบ่คือกับรูปเลยทุกคน มันคนละไซส์เลยทุกคนนี่เนาะ สิ่งที่เราสั่งมา กล่องส่ำนี้ทุกคน และประเด็นคือกล่องสุ่ม iPhone กล่องสุ่ม iPhone ส่ำนี้ทุกคน มือค่อยยังเหยื่อกว่าซ้ำทุกคนนี่ ว่าแทะเลยทุกคนนี่ แต่ค่อยจิบ่ขอบอกชื่อฮ้านเนาะว่าชื่อฮ้านคือเนาะ ราคากล่องนี้ก็บ่แม่นน้อยๆเด้แปดสิบเก้าพันกีบยังบ่รวมค่าส่ง ถ้ารวมค่าส่งก็จะประมาณแสนหนึ่งแสนกีบ ถ้าตีเป็นเงินไทยก็จะประมาณสองร้อยบาท เงินก้อนนี้ค่อยเอาไปเอ็ดเลยได้หลายอย่าง ค่อยเอาไปสั่งกล่องสุ่มจึงสอบท่านได้แปดกล่องกูได้ทุกคนบ่ธรรมดาเด้วอนแล้วทุกคน วอนให้ทุกคนช่วยแชร์คนละหนึ่งแชร์เพื่อให้เจ้าของร้านผู้นี้ได้เห็นร้านนี้เป็นร้านที่ว่าดังคนติดตามเพจสองสามแสนคุณนะทุกคน เพจนั้นความสวยความงามเกี่ยวกับอันครีมทาหน้าค่อยบ่ฮู้ว่าในกล่องนี้มันมีเพลอแต่ประเด็นบ่มี iPhone ละ iPhone เพิ่นจะสั่งนี้ทุกคนขอถามนะทุกคน iPhone เจ็ดค่อยยังเยอะกว่าซ้ำค่อยเอาโทรศัพท์ค่อยมาแทะค่อยโคตรเจ็บเจอเลยของฮันเกตโคตรเกิน ตอนนึงค่อยว่าจิบุแกะลองคิดไปขึ้นมา ค่อยจิแกะเนาะอย่างเลยเฮาก็เสียเงินแล้วเนาะค่อยจิแกะเนาะมามึงข้างในเนาะว่ามันมีเพลอมาแกะนำเดียวเลยทุกคน แพ็คมาอย่างดีทุกคน กล่องสำนี้ อันอื่นค่อยบุเจ็บเจอ ค่อยเจ็บเจอแต่ว่าโพสต์ลงกล่องสุ่ม iPhone กล่องสุ่ม iPhone ค่อยเจ็บเจอที่บ้านนั่นแหละทุกคนแหทุกคน มึงนำเดียว มึงนำเดียวซัด มึงนำเดียวเลย ฝ่ามือค่อยยังเหยื่อกันซ้ำทุกคน ยังมีปัญหาเล็กน้อย บูบลงอีก ฮันนี่บูดีฮันนี่ทุกคน ทุกคนบ่ต้องสั่ง ค่อยยอมเลยทุกคน เพจเพจกับเพจดังไปนั้น มา มามึงเดี๋ยวไปดูเลย เสีย โคตรหัวฮ้อนเลยทุกคน ค่อยยังเล่าบละเอียดนะทุกคนเนาะ ของฮานท่านบอกว่า มีแจกเงินแด่ มีแจกทองคำแด่ มีแจก iPhone แด่โพสเองเลยว่า มีเงินทุกกล่อง ค่อยจะเอาทุกคนมึง ค่อยยังไม่ได้เอาเครื่องเพื่อออกเลยทุกคนเด้อ เงิน เงินทุกคน เงิน เกินไปว่ะทุกคน สบู่ ครีม แต่ค่อยจิบขอโซทางหน้าเนอะเพราะว่าทางหน้านี้เป็นนันเป็นชื่อแบรนด์ของเจ้าของร้านนั่นเกินไปว่ะทุกคน ค่อยแล้วโคตรผิดหวังเลยทุกคน เป็นกล่องที่ว่าค่อยบุพอเจอยังไงกล่องสุ่มกล่องนี้ ตามที่ค่อยได้เฮ็ดคลิปไปสี่ห้าคลิปก่อนท่านค่อยก็สั่งกล่องสุ่มมาหลายอย่าง แต่ค่อยบุเคยที่จะว่าทางฮ้านว่าเป็นนั้นเป็นอันนี้มีแต่ฮ้านเดียวฮ้านนี่แหละที่ค่อยบุพอเจอค่อยบุพอเจอยังไงเลย โพสต์บอกว่ากล่องสุ่ม iPhone กล่องสำนี้อย่างที่สองมีเงินทุกกล่อง เงินทุกกล่องทุกคน ทุกคนก็ได้เห็นไปแล้วว่ามีเงินบ่ อย่างที่สาม แจกทองคำ ส่ำนี้แจกทองคำ โคตรบ่พอเจอเลยฮะนี่ วอนละทุกคน ซ่อยแชร์คนละหนึ่งแชร์ แชร์ลง TikTok แชร์ลง Facebook เพื่อให้เจ้าของร้านนั้นได้เห็น อันนี้ข้อยขายจะไปเอามาฮ้อนๆสุด หนึ่ง ข้อยว่ามื้ออื่นจั่งจิเฮ็ด แต่ข้อยมาเห็นกล่องแล้ว ข้อยอดเจอถ้ามื้ออื่นบ่ได้ ข้อยก็เลยมาอัดเลย ข้อยเห็นโพสต์ลง TikTok ข้อยบ่ได้ติดตามดอก ข้อยเล่น TikTok เห็นมันที่มีคอมเมนต์หนึ่งจากผู้ผู้แหละ คอมเมนต์เข้าไปในร้านนั้น แล้วเขามาตอบอยู่ TikTok แล้วเจ้าของร้านมาโชว์เงิน มาโชว์เงินให้เห็น แล้วมาโชว์เพื่อ ถ้าว่าจิเฮ็ดส่ำนี้ เจ้าของร้านนั้นเกินไป หลอกแดกเงินผู้บริโภค ถ้าข้อยเว้าหรือบ่เข้าหูท่านผู้ชมผู้เหลือ หรือว่าบ่ถือเจออันผู้ที่ว่าเปิดร้านขายเนี่ย ต้องกราบขอโทษแท้ๆเนาะ ถ้าผู้เหลือที่ว่าเคยเจอแบบนี้จะเข้าเจอว่ามันเป็นแนวเลอ กล่องสุ่มนี้ข้อยก็ท่ามาประมาณอาทิตย์ปลายเลยทุกคน ข้อยวอนละทุกคน ช่วยแชร์คนละหนึ่งแชร์ เพื่อให้เจ้าของร้านได้เห็น ได้รับรู้ว่ามันเป็นแนวเลอ ตั้งแต่ข้อยเฮ็ด YouTube มา ข้อยบ่เคยขอให้ทุกคนแชร์แฮงปานนี้ เทื่อนี้ข้อยขอแท้ๆทุกคน ช่วยแชร์ลง TikTok ช่วยแชร์ลง Facebook เพื่อเจ้าของร้านได้เห็นว่ากล่องร้านเพิ่นนั้นเป็นแนวเลอ